สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมขบวนรถไฟรถจักรไอน้ำนะคะ ขบวนนี้เป็นขบวนพิเศษนะคะ วิ่งจากกรุงเทพไปอยุธยานะคะ
まもなくさんばん線に上司間車遠足列車きゅうひゃくいち号アユタヤ方面行きが参ります。危ないですから黄色い線作るまでお下がりください。
เสียงดังมาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจด้วยการกดกระดิ่ง กด Like กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ด้วยก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ